ทำความสะอาดร่างกาย ดูแลตัวเองกันหน่อยจ้า ปุ๊กลุก เป็นยังไง โอ้ ดูแลตัวเองใหญ่เลย เท้าก็เลอะก็ต้องเช็ดเท้า ก้นก็ยังเปียกอยู่แม่เช็ดให้ก็ไม่แห้ง เอาเองเลยโอเคไหมครับ ทำความสะอาด พอแล้วมั้งแม่ว่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ตัวกลมบล็อกเลยอ่ะ <laughs> ตีติว เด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  แหม สะอาดใหญ่เลย <laughs> ไปดูฝั่งนี้กัน ลูกเช็ดเท้าอยู่ครับ พอหรือยังนะ พอแล้วนะ สะอาดแล้ว เดี๋ยวแม่จะทาแป้งให้ด้วย สะอาดมากเลย หูก็ปั่นแล้ว ขอจับขาหน่อย ขอจับขาหน่อย ขอเกาคางหน่อย เกาคาง แม่เกาคางให้ แม่เกาคางให้หนู เกาคางให้คุณลูก คุณลูกชอบไอ้เกาหูให้ เกาหูให้ เกาหูให้ แกล้งลูก แกล้งลูก พอแล้วนะ แม่จะเอาไปโชว์ใครเนี่ย ทำอีกเปล่าความสะอาดตัวน่ะ ทำความสะอาดร่างกายอีกไหมคะ <laughs> แกล้งแม่เหรอ แกล้งแม่เหรอ ดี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 โอเค โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม มาหัน โอ้เพชรดิกกีเชียวนะ ขนจะสวยนะครับคุณลูก ว้าว พัตเตอร์มาดูน้อง แค่นี้นะ พัตเตอร์จะไปหาน้องหรือเปล่า ไปหาน้องสิ เข้ากล้องไป เข้ากล้องไป อึ๊บ ไม่ยอมเข้ากล้อง แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปุ๊กลุก อ้าว ชอบจริงๆเลย เหมือนหมาเลยตกลงหมาหรือหนูเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ มากัดพี่เลยออกมากัดพี่เลย พ่อ